การลดกรรม สี่สิบห้า อย่าง ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด พิการร่างกายไม่สมประกอบ กรรมจากเคยทุบตีพ่อแม่ ด่าพ่อแม่ หรือทำร้ายพ่อแม่ ลดกรรมหมั่นทำบุญไหว้พระ ปล่อยนกปล่อยปลา ถือศีลห้า ศีลแปด เจริญภาวนา นั่งวิปัสสนากรรมฐาน ยี่สิบสอง มีคดีความ กรรมจากเคยพบคนทุกข์ร้อนและไม่ช่วย หรือพยายามหาทางช่วยเหลือ ลดกรรม หมั่นทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา นั่งสมาธิเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ถือศีลแปดทุกๆสามเดือน เดือนละเจ็ดวัน ยี่สิบสาม ไร้ที่อยู่เป็นหลักแหล่ง กรรมจากไม่สงเคราะห์คนอนาถาที่มาขออาหาร ขอชายคาหลบฝน ไม่มีน้ำใจช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก ลดกรรม ร่วมทำบุญซื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์ หมั่นไปกราบไหว้บูชาศาลหลักเมือง ทำบุญทำทานแก่สัตว์พิการหรือสัตว์จรจัด ยี่สิบสี่ จิตใจขุ่นมัว ดุดัน ขี้โมโห กรรมจากมักตระหนี่ในการทำบุญ ลดกรรม สวดมนต์ไหว้พระ ทุกวันพระ ฝึกวิปัสสนากรรมฐาน ถือศีลห้าหรือศีลแปดทุกๆสามเดือน บริจาคทาน แบ่งปันเงินทองหรือสิ่งของแก่ผู้ตกทุกข์ได้ยาก หรือร่วมทำบุญบริจาคทาน กับมูลนิธิสถานสงเคราะห์ และวัดวาอารามต่างๆ ยี่สิบห้า ไม่มีชื่อเสียง กรรมจากเคยติฉินนินทา ทำให้ผู้อื่นเสียหาย ลดกรรม ร่วมทำบุญสร้างหอระฆัง ร่วมทำบุญหล่อเทียนพรรษา ทำทานกับคนยากไร้และสัตว์อนาถา ยี่สิบหก ไม่มีวาสนาบารมี กรรมจากไม่เคยนับถือชื่นชมผู้นับถือธรรมะ ลดกรรม ทำบุญสร้างพระพุทธรูป ทำทานกับคน ยี่สิบเจ็ด มีลูกหลานไม่ดี เกเร ไม่เชื่อฟัง กรรมจากทำแท้ง เคยทำร้ายคนใกล้ชิดมาก่อน และทำร้ายจิตใจครอบครัวในชาติก่อน ลดกรรม บวชเณรโดยให้ลูกบวชหรือไปร่วมบวชจะทำให้กรรมน้อยลง ปฏิบัติธรรมอุทิศให้ลูกตนเอง ยี่สิบแปด เจอแต่คนเอาเปรียบ กรรมจากเคยเบียดเบียนเงินพ่อแม่ไว้ในอดีตชาติ เคยโกงคนไว้ในอดีตชาติ ขโมยเงินครอบครัวมาใช้ ลดกรรม หมั่นยึดถือศีลห้าให้มั่น ไม่ดื่มเหล้า ทำให้ขาดสติ โดนโกงง่าย หมั่นสวดมนต์อธิษฐานบารมี ด้านขอพรให้พบเจอคนดีๆเข้ามาในชีวิต ยี่สิบเก้า เกิดในสกุลต้อยต่ำ กรรมจากโอหัง อวดดี จิตใจคับแคบ ลดกรรม ร่วมทำบุญสร้างวัด สร้างพระประธาน ทำบุญทำทานกับคนยากไร้ และสัตว์อนาถา พิมพ์หนังสือธรรมะแจกฟรี สามสิบ ไร้สง่าราศี ขาดวาสนา กรรมจากเคยเมาสุราอาละวาดระรานผู้อื่น ลดกรรม นั่งสมาธิ ฝึกกรรมฐาน ทำทานกับคนอนาถาและสัตว์อนาถา ร่วมพิมพ์หนังสือธรรมะแจกฟรี